สวัสดีครับสำหรับตัว Review นี้ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็คือยังทำ Review อยู่นะครับ ไม่ได้ลงแต่ข่าวอย่างเดียวนะฮะนะฮะวันนี้เราก็มีตัวของเล่นใหม่นะครับ จากตัว Motorola นะฮะซึ่งคราวนี้ก็คือเป็นตัว Motorola ที่เป็นตัว Dual Core ก็คือตัว Motorola Atrix กันเองนะฮะซึ่งตอนนี้ราคาก็ลดลงมาเหลือที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เท่ากับตัวคู่แข่ง Smartphone Dual Core ตัวอื่นๆแล้วนะครับอย่างไม่ว่าจะเป็นตัว Samsung Galaxy เอส สอง นะฮะ เอช ที ซี Sensation หรือว่ายังเป็นตัว แอล จี Optima ทู เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งตัว Motorola Atrix เนี่ยซึ่งมันก็เหมือนกับตัวอัปเกรดของตัว Motorola Defy นะครับ ซึ่งตัวขนาดหน้าจอเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาจาก สามจุดเจ็ด นิ้วเนี่ยเป็น สี่ นิ้วนะฮะมีการเพิ่มกล้องหน้าเข้ามานะครับ กระจกตรงนี้ก็ทำจาก Gorilla Glass เหมือนเดิม นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นปุ่ม Capacitive Layout เดียวกับตัว Motorola Defy นะจุดสังเกตนิดนึงคือว่าตัวปุ่มเพิ่มลดเสียงเนี่ยก็คือถูกย้ายมาทางด้านขวาแทนนะครับ ตรงนี้ ปกติเราจะเห็นว่ามันอยู่ทางด้านซ้ายกันส่วนใหญ่นะฮะ นะครับตัวถึงตัวด้านขวาเนี่ยก็คือจะมาเป็นพอร์ตตัว Micro เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ตัว Micro ยู เอส บี แทน มาถึงตัวด้านหลังนะฮะก็คือเป็นตัวฝาเนี่ยเป็นพลาสติก นะครับตรงนี้มีตัวโลโก้ Motorola พร้อมกับตัว interface ที่เขียนไว้ว่า Blur นะคือ Blur เนี่ยก็คือเป็นตัว interface เฉพาะของ Motorola บน Android คล้ายกับตัว เอช ที ซี Sense นะฮะ ครับกล้องก็คือมากับตัวขนาดความละเอียด แปด ล้านพิกเซลพร้อมกับตัว Dual แอล อี ดี Flash ส่วนตัว คุณภาพของภาพถ่ายเนี่ยเอาไว้ดูกันในบทความ Review ของ SpecPhone แล้วกันนะครับ นะไอจุดเด่นหนึ่งเลยที่ตัว Smartphone อื่นไม่มีนะครับ ก็คือตัว Fingerprint นะฮะซึ่งอยู่ทางด้านบน ซึ่งมันทำหน้าที่ สอง อย่างครับ คือ หนึ่งมันเป็น Fingerprint นะครับสองมันเป็นตัว สวิตช์เปิดปิดด้วยนะครับก็คือกดได้ตรงนี้กด นะครับมันก็จะเป็นสวิตช์ทั่วไป หรือว่าเราใช้วิธีการลากนะอย่างเช่นลาก อย่างนี้มันก็จะเปิดออกมา ซึ่งตรงนี้มันจะมีการสแกนลายนิ้วมือก่อนนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ในส่วนของ setting คือพอเราลากนิ้วมือตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะ เปิดขึ้นมา เปิดเครื่องเป็นการ unlock เครื่องแบบหนึ่งนะฮะซึ่งใช้การซึ่งใช้ลายนิ้วมือเนี่ยในการเปิดเครื่องแทนเท่านั้นเอง นะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยตัวงานประกอบของตัว Motorola Atrix เนี่ยก็คือยังได้ตามมาตรฐานของตัว Motorola อยู่นะฮะ ก็คือตัวความรู้สึกความแบบความแน่นของเครื่องนะฮะงานประกอบอะไรก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่ ดีนะฮะเนี่ยครับการเปิดออกมาเนี่ยมันเปิดง่ายมากนะฮะซึ่งแบบบางที Smartphone ตัวอื่นเนี่ยคือแงะแล้วแงะอีกนะฮะตัวนี้แงะง่ายครับก็เลยแงะให้ดูกัน ตัวอื่นแงะยากแล้วก็เลยไม่แงะนะ นะครับนะครับก็คือมีเสียงกรึบกรึบอย่างนี้ทนดีนะฮะ ขนาดก็ไม่ถือว่าหนานะก็ไล่ๆกับตัว เอช ที ซี Incredible S นะครับนะครับ เดี๋ยวมาดูตัว interface ของ เอช ที ซี ของตัว Atrix กันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็คือยังเป็น Android สองจุดสอง นะครับ ตัวนี้ที่มาก็คือเป็นตัวเดียวกับ Motorola Defy นะครับ ซึ่งตัวจุดเด่นของตัว Blur เองเนี่ยคือเป็นการ integrate service ต่างๆ ของพวก Social Network เข้ากับตัว Account ของเรานะฮะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ย อย่างตัว Widget เนี่ย ก็คือพอเรากดเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวมี Status เนี้ย Social Networking เห็นไหมครับ สามารถเลื่อนซ้ายดู Status ของเพื่อนๆได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถ add comment หรือว่ากดไลค์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ซึ่งสามารถตั้งได้ว่าจะให้เก็บแบบเป็นวันนะฮะ หรือสามวัน ห้าวัน อาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ แต่ก็นิดนึงนะครับ ถ้าเก็บให้มัน cache เยอะๆ ก็อาจจะหน่วงกันได้ ครับ สามารถดูรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับที่เหลือก็เป็น interface ทั่วๆไปของตัว Motorola ครับ คือ Motorola Widget ตรงนี้ก็คือดีไซน์ก็จะออกมาแบบ modern นิดๆนึงอย่างนี้นะครับ เห็นว่าสไตล์ของ Widget เนี่ยก็คือเป็นแบบสี่เหลี่ยมออกเทาๆนะ ตรงนี้ก็คือเป็น Widget เอาไว้เปิดปิดพวกฟังก์ชันต่างๆ เช่น Wi-Fi จี พี เอส นะครับ Bluetooth หรือว่าเปิด Airplane Mode อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง speed การใช้งานทั่วไปเนี่ย ผมถือว่าไม่ไม่กินขาดกับตัว Defy มากนัก เพราะอะไร เพราะว่าตัวจอของ Atrix เนี่ยมันมีความละเอียดแบบ คิว เอช ดี ก็คือความละเอียดมันคืออยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบคูณห้าร้อยสี่สิบ นะฮะ ซึ่งมันมากกว่าตัวของ Defy ที่อยู่แค่ แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่การแสดงผลที่มันมากกว่าเนี่ยทำให้มันก็กินแรงมากกว่าเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดการใช้งานทั่วไปเนี่ย ถ้าเราไม่ไปซีเรียสกับมันมากก็ถือว่าอยู่ในระดับที่เร็วกว่า Smartphone ตัวอื่นๆนะครับมาดูในส่วนของ Contact นะครับ ก็คือ Contact เนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัวรวมโซเชียลของเราทั้งหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ Account อะไรไปนะฮะ อย่างเช่นเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกระหว่างเนี่ยครับ Facebook Google หรือ Twitter ซึ่ง Service เนี่ยมันจะมีอย่างอื่นเพิ่มอีก เดี๋ยวเราดูกันทีหลังนะฮะ เดี๋ยวเราดูฟังก์ชัน Contact กันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น list เหมือนกับ Phone Book ทั่วไปนะฮะ พอเรากดก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับผมผูกตัว Twitter กับ Facebook เข้าด้วยกัน เข้ากับเบอร์โทรนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ย สามารถดูได้ว่าเราลิงก์อะไรกันเป็นไปบ้างนะฮะ ลิงก์โปรไฟล์นะครับ ก็จะมีขึ้นนะ Contact Facebook Twitter อย่างเงี้ยนะครับ พอเลื่อนมาทางด้านตัวด้านซ้ายนะครับ ก็คือมี history ต่างๆ ว่าเพื่อนเราเนี่ยทำอะไรกัน อัปเดต status อะไรกัน ระหว่างที่เวลาที่ผ่านมานะครับ นะครับ
ว่าระหว่างใช้ปกติ
โอเคตัว Account นะครับ
ในการโทรเพื่อน
จะเห็นว่า service ที่เพิ่มมาเนี่ยก็จะมีอย่างพวก Picasa นะครับ อย่าง LinkedIn อย่างนี้ ซึ่งเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กสำหรับคนวัยทำงานอะไรเงี้ยนะครับ ก็ Photo Bucket ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับตัว ยี่ห้ออื่นๆเนี่ยก็ถือว่าเยอะกว่าพอสมควร แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานหรือเปล่าด้วย ถ้าคนไม่ได้ใช้งานพวกนี้ก็อาจจะไม่แคร์อะไร เพราะว่ามีแค่ Facebook กับ Twitter นี่ก็ถือว่าใช้งานสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนใช้ส่วนใหญ่แล้ว แต่ถ้าเกิดใช้ใช้ LinkedIn ด้วยนี่ก็ถือว่าสะดวกดีครับ นะครับจุดเด่นหนึ่งของตัว Smartphone พวก Dual Core เนี่ยก็คือที่จะเน้นกันเนี่ยอยู่ในเรื่องของการประมวลผลทางด้านกราฟิก เดี๋ยวเราลอง test เกมให้ดูกันนะครับ
คือตอนนี้ก็ยังกะเวลาไม่ถูกเลยครับเพราะเขาอยาก ขอให้ ทั้งหมดเราอยากใช้ลองใช้ แต่
เกมของตัว Tegra เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า ยังน้อยอยู่นะครับสำหรับความคิดผมเนี่ยคือปัญหาที่เจอส่วนหนึ่งเนี่ยคือว่า เกมส่วนใหญ่ไม่ซับไม่สนับสนุน ตัว Tegra เท่าไหร่คือพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นว่ามันเล่นไม่ได้หรือ Force Close อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาของ Motorola เองหรือว่า NVIDIA นะครับมันก็จะเรียกว่าเป็นปัญหาของผู้พัฒนาก็ว่าได้นะเพราะว่าเครื่องยังใหม่อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย การสนับสนุนทางด้านพวกซอฟต์แวร์ก็อาจจะ ยังไม่ลงมาทำกันเยอะนักนะฮะแต่สำหรับเกมที่เล่นได้เนี่ยถือว่ากราฟิกยกไปอีกขั้นหนึ่งนะครับสำหรับ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเกมของพวกที่เราเล่นพวกระดับกลางอย่างตัว แอล จี Optimus Black เนี่ยถ้าเกิดคิดว่ามันสวยแล้วเนี่ย ผมว่าตัวของ Tegra ทูเนี่ยสวยกว่านะฮะ frame rate ที่ได้เนี่ยก็ถือว่า อยู่ในระดับที่ลื่นพอๆกันนะฮะแต่ว่าดีกว่าตรงที่ว่ามันสวยเนี่ยนะครับคือ texture ต่างๆเนี่ย render ได้ดีกว่ามาก
วัยรุ่นพอดี
กี้ก็ชนโชว์เลยนะครับมัวจะคุย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมีแทรกแต่ว่าก็ยังไม่ได้ใส่เข้าไปเพราะว่าวิดีโอต้องใส่ ตกใจเลย โตชิบ้าโตชิบ้าโทรหายูต้องใช้
ก็คือจะบอกว่าถ้าตัว Dual Core เนี่ยทำมาเพื่อเกมก็จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกเกมสองมิติอะไรพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะมีปัญหากับพวกของเกมล็อบเท่านั้นนะครับ เพราะว่าต้องออกแบบมาให้เข้ากับตัวของ Tegra นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองดูพวกเกมสองมิติกันบ้างนะฮะ อย่างเกมที่ผมเลือกมาคือเป็นตัว Icarus X นะครับ ซึ่งเป็น ก็เป็นเกมสองมิติแหละครับ แต่มันอาศัยการ render แบบ สามมิตินะ ก็ไม่ต้องงงครับ คือเกมสองมิติแล้วครับ
แต่ว่า ก็จะเสียเพราะขาดเอง เพราะพี่อยากให้เห็น frame rate ถ่าย
ถ้าเป็นเกมพวกสองมิติเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่ามันไม่มีปัญหากับ Tegra อย่างแน่นอน เพราะว่ามันไม่ได้ใช้
ผมต้อง
คำสั่งประมวลผล render ขั้นสูงอะไรขนาดนั้น นะ
คือเราต้องคีย์บอร์ดไปหก แล้วก็มีโต๊ะอันนึงมาวางก็คือ เพราะฉะนั้นจิตใจโต๊ะเขาก็มี อืม ผมว่าผมอยาก อยู่ไว้บ้านอย่างนี้ เป็นหลุมแบบของเรา
นะก็พอเห็นประสิทธิภาพเครื่องกันไปบ้างแล้ว
ขึ้นรถ power หกตัวเคสหนึ่งตัว
นะครับ โอเค
แต่ว่า
ถึงแม้ว่าตัวของอินเทอร์เน็ตนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเนี้ยมันยังเป็น Android สองจุดสอง นะครับ แต่ว่าปัญหาลิงก์ไทลอยเนี่ยก็ไม่มีแล้ว
โต๊ะสุดๆแล้วพี่
เห็นตรงนี้นะครับ
เมื่อคืนก็นั่ง
นี่ครับเมื่อกี้เห็นไฮไลท์ตรงนี้นะ
ปั่น ตัว
ถ้าเกิดมีปัญหาลิงก์ลอยเนี่ยมันจะ ลิงก์มันจะกระเถิบขึ้นไปข้างบนนะครับ ซึ่งหน้าจอความละเอียด คิว เอช ดี เนี่ยมันก็ทำให้ เราอ่านตัว
ดูให้พี่ช่วงนี้
พวกคอนเทนต์ต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อดีของจอที่มีความละเอียดสูงอย่างของ Atrix นะครับ ส่วนการใช้งานตรงนี้ก็
เพราะว่า
ถ้าตามสเปคมันคือรองรับได้ถึง สี่จี ครับ แต่เขาเท่าจริงๆก็ถ้าเรียกในทางเทคนิคคือเราเรียกว่า สามจุดห้าจี ครับ แต่ก็ในไทยก็ไม่ต้อง worry กันไปครับ ก็รอ สามจี กันก่อน นะครับ ไม่ต้องล้ำขนาดขนาดนั้น นะครับ
เออแล้วทำไม
การ render ต่างๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ก็นี้เป็นก็เป็นประโยชน์ของ Dual Core แบบหนึ่งนะ
และขยิบ
เอาละครับมาถึงสรุปของตัว Motorola Atrix ตรงนี้นะครับ ก็คือจุดเด่นของตัวเนี้ยก็คืออยู่ที่ขนาดแบตเตอรี่นะครับที่มากกว่าที่มากถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับคู่แข่งเนี่ยก็อยู่ในราวแค่ หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันหกร้อย เท่านั้นทำให้ระยะเวลาการใช้งานเนี่ยมันยาวนานกว่าอย่างแน่นอนนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยที่ทำให้มันใช้งานได้นานกว่าเนี่ยคือการเรียง Subpixel แบบ Pentile นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปกล่าวอย่างละเอียดในบทความของตัว Review ของ Atrix อีกทีหนึ่งนะซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ Smartphone Dual Core ตัวอื่นๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยก็คือ ความน่าสนใจของมันเนี่ยก็นอกจากตัว Fingerprint เทคโนโลยีหน้าจอ แล้วก็แบตเนี่ยก็คือในเรื่องของเกมนะฮะถ้าเกิดใครเนี่ยเป็นคนที่ใช้ Smartphone ในด้านมัลติมีเดียเนี่ยก็คืออย่างเช่นด้านเกมดูหนังอะไรเงี้ยครับตัว Atrix เนี่ยก็ตอบสนองได้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ โอเคสำหรับเดี๋ยวเราก็ดู Review เต็มตัวเต็มกันในเว็บไซต์ specphone ดอท คอม นะครับ